ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาหลักค่ะ จังหวัดพังงานะคะ แล้วเราก็จะล่องแพไม้ไผ่แบบนี้ ไปตามเกาะแก่งธรรมชาตินะคะ ดีจังเลยอ่ะ
แก่งน้ำที่ล่องเนี่ยมันไม่ได้สูงมากนะจ๊ะ น่าจะไม่เกิน สอง เมตรแล้วแต่ช่วงเนาะ ก็จะมีคนถ่อแพให้เราแบบนี้ค่ะ
เราจะนั่งรถนะคะ จากที่จุดจอดรถเนี่ยขึ้นมาประมาณ สามสี่ กิโลประมาณนี้แหละ แล้วก็ถ่อแพไม้ไผ่ไปเย็นๆแบบนี้ล่องเรือไป เปียกๆฟินๆนะคะ
ระยะเวลาในการล่องแพเนี่ยก็จะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ ยังไม่รวมเวลาที่เขาจะจอดให้เราเล่นน้ำระหว่างทางด้วยนะคะ มันก็จะมีการศึกษาเส้นทางธรรมชาติ เจอลานแคมปิ้งค่ะ แล้วก็จะมีพวกสัตว์ป่าอาจจะเจองูบ้าง หรืออาจจะเจอสัตว์น้ำบ้างนะคะ ดิฉันก็ถ่อแพกันไปแบบนี้แล้วก็ทักทายคนที่มาเช่าพื้นที่แคมปิ้งหรือมากางเต็นท์กันนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีฟินมากค่ะ แป๊บเดียวเองเวลาหมดแล้ว